สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยนะคะปิยษมาวดี กิระสัทธานนท์นะคะ ทุกคนค่ะช่วงนี้สาวๆ เป็นประจำเดือนกันไหมนะคะ สิ้นเดือนแล้วเนาะจะสิ้นเดือนก็จะเป็นประจำเดือนกันปุ้ยก็คือหนึ่งในนั้นที่เป็นประจำเดือนวันนี้วันแรกนะคะ แล้วก็มาแบบไม่รู้ตัวด้วย แล้วคนที่เป็นประจำเดือนจะหิวแบบโหยใช่ไหมมันจะโหยโหยมันจะกระหาย ทีนี้ปุ้ยมีตัวช่วยดีๆ ที่สาวๆ กินแล้วไม่อ้วนทุกคนก็คือตัวนี้ S Plus Coffee แล้วทีเนี้ยไม่มีน้ำร้อนค่ะ ก็เลยใช้ชงกับน้ำปกติทีนี้ไม่ได้ทำตอนชงไงนะคะ ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอตอนชงนะคะ ก็ชงแล้วเราก็ดกแล้วแบบชื่นใจ อุ๊ย มาอัดคลิปก่อนนะคะ ทุกคนขาสาวๆทุกคนน่ะชอบของหวานชอบเบเกอรี่ ชอบน้ำชง ชอบชานมไข่มุก แล้วกลัวอ้วน ปุ้ยก็คือหนึ่งในนั้นที่เป็นสาวกลัวอ้วน แล้วทีนี้ระบบร่างกายเราอะไม่สามารถควบคุมได้ ไม่สามารถที่แบบว่าเฮ้ยฉันจะไม่หิว ฉันจะไม่กิน ฉันจะไม่อยากหวาน มันไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าระบบฮอร์โมนของผู้สูงวัย 40 แล้วเนาะ ก็จะอายุเยอะหน่อย มันก็จะควบคุมระบบเผาผลาญระบบอะไรมันยากหน่อย ความหึงความหิวมันก็จะยากเนาะ ปุ้ยก็เลยมีตัวช่วยดีๆ ก็คือ S Plus Coffee ตัวนี้ช่วยนะคะ ไม่ให้ไปแบบอยากหวานมาก เนี่ย ปุ้ยอยากกินอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ กล้วยหอมปั่นนมสด ถามว่ากล้วยหอมปั่นนมสดอ่ะ มันน้ำตาลเยอะไหม มันนมเยอะไหม เยอะมาก แล้วถ้ากินนะปวดท้องไหม ปวดท้อง แต่ตอนนี้ไม่มีอาการปวดท้องนะ แล้วมาแบบไม่รู้ตัวด้วย เพราะว่าปุ้ยอัดโปรตีนเข้าไป ให้ร่างกายไม่เหนื่อยไม่เพลีย แต่ผลพลอยได้ที่มาคือแบบไม่ปวดท้องประจำเดือนเลยจ้ะ แต่ว่าซองโปรตีนเนี่ยปุ้ยไม่ได้พกมาด้วยอยู่ในรถนะคะ